สบายดีพี่น้องกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะตอนนี้ก็เฮาก็จะได้ออกเดินทางไปหานางหยัดเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าเฮาอ่าเห็นในคลิปที่แล้วนะเฮาไปเยี่ยมยามเพิ่นเนาะก็ได้ไปเห็นสภาพความเป็นจริงเพิ่นเนาะก็เป็นคนดูมันขยันเพียรน่าส่งเสริมเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยว่าอยากซื้อเป็นอาหารการกินเนาะอ่าจำนวนเล็กน้อยเนาะไปมอบให้กับอ่านางหยัดแล้วก็ลูกเพิ่นนั่นไว้กินเวลาที่เพิ่นนั่นไปให้ไปหยังเนาะบ่มีเวลาไปซอกของครบของกินมาให้ลูกกันนะก็ช่วยกันไปเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าเฮากับไปเป็นเทื่อที่สามเนาะพี่น้องเนาะไปมือทมิตรบ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไปมือที่สองอันเฮาก็ไปนัดเพิ่นก่อนมื้อนี้นี่แหละตอนเช้าเนาะเฮาไปเฮาไปนัดเพิ่นก่อนย่านบ่เห็นนะเพราะว่าเพิ่นนั่นมักช่วงนี้ไปเสียหญ้าเสียหญ้าสำเร็จแล้วก็ไปจ้าง ไปจ้างอันเนี้ยจ้างอันนะปลูกนาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เพิ่นมักไปจ้างปลูกนาเพราะว่าฤดูการปลูกนาเนาะช่วงนี้เนาะเพิ่นไปจ้างตลอดเฮาก็เลยว่าไปนัดเพิ่นก่อนหั้นนะไปนัดก่อนเนาะนัดเป็นเทียมห้อยละนัดอันตั้งแต่ตอนเช้าพุ่นเฮาไปเฮาไปถามเพิ่นว่ามื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเนาะเพิ่นว่าเป็นมื้อคล่ำของเพิ่นเนาะก็เลยว่าต้องได้อยู่เฮือนหมดมื้อนะเฮาก็ถือโอกาสนี้ไปมอบให้กับนางหยัดเพิ่นเลยเนาะเอาไว้กินหั้นนะก็บ่มีหลายนะพี่น้องเนาะมีอาหารการกินเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีข้าวอ่าที่ว่าเฮาไปจัดวันเกิดให้กับแม่สุขวิไสเนาะอ่าเฮาแบ่งไว้อ่าหกกิโลเนาะเอาไว้ให้นางยัดเพราะว่าเป็นคนดูมันดีหั้นนะเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเป็นอะไรเฮาก็เดินทางพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีเอามาเห็นเด็กน้อยมาตักน้ำตักน้ำไปกินนะน้อยโดยเอาไปจิว่าเออ <laughs> จักอันอู้เป็ดลายแท้บ่นักอ่ะ
หนัก
นัก เนี่ยผู้นี้จักอันผู้นี้นะ สองสองตุกโอ้ <laughs> ผู้นี้เด้ เปียกเมื่อได้เครื่องอะนะ สามตุก ปอแต่บ่แพ้ที่แพ้
แพ้
แพ้ ลองเบิ่ง
เสียอุ้งนะ
ปอเด็กน้อยสามสามกระตุกพุ่นนะโอ้เฮ็ดเพิ่นให้จำนั้นติ โอ้บ่ไกลที่เฮือนน่ะไกลอ่ะ
โอ้ เนี่ย
ไปแล้วสามคน โอ้ พอดีเขามาฮอดมาเห็นอ่าเพิ่นมาตักน้ำนะเด็กน้อยมาตักน้ำพี่น้อง ไปละ ตักน้ำไปกินเนาะ โอเคเนาะเราเข้าไปหา นางยัดเพิ่นเนาะ โอ้นาย สบายดี
สบายดี
อืม ทางขออนุญาตใส่ไม้ได้ มื้อนี้บ่ไปหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
มันเป็นหยังเอาอยู่
อยู่เป็นหยัง
อยู่พักว่าค่ำ
คำ
อืมบ่ได้เสียหญ้า
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
อืม
คำจักมือก็
ค่ำมาเดียว
มือเดียว
อืม
อันเป็นมือมันหยังของเฮาก็
ความอีเหรอเฮ เฮพันเสียงพันมืออีแตง ริดรวย
เอาก็คืออันเป็นมือที่เขาเจ้าเฮ็ดพีเนาะ
อืมอืม
อ๋อ โดยนะ ลูกได้ไปทางไหน
นึกว่าคนหนึ่งไปเก็บหวยคนหนึ่งนอน
อ๋อผู้อัน อีเนาะเนาะเก็บหอยเนาะ
อืม
ผู้ใหญ่เนาะ แล้วผู้น้อยนอนอยู่ไหนเนาะเนี่ยเขาเห็นอันตีเนาะนอนเนาะ
ว่า ว่าอยากกินหวยเขาว่าบ่ต้องไปอะอยากไปนำเขา
พอดี อ๋อไปน้ำหมูที่
อืม
อืม เป็นแน่เขาให้เสียแล้วละ
แล้วเขาไปจ้างสองสามหมื่น
เมื่อนั้นเขาก็มามาบ่เห็นเจ้าไปเขาว่าไปจ้างปลูกนานะ
พวกนาเอ
เออ ได้อันนะเขาเจ้าเอาเงินจ้างอะ
พวกคนเดียว จ้าง
ได้มือหนึ่งจักพันก็
ห้าสิบ
ห้าสิบพัน
อืม
อ๋อหมดมือ
ฮอดก็ซื้อมันยังกินซื้อลูกกินขนมซื้อ
<laughs>
กินเกลือปลางัว
อ๋อก็ประมาณห้าสิบพันก็ประมาณร้อยปลายบาทเนาะถ้ามันตะกี้อันช่วงแล้วมันพอดีร้อยหนึ่งเนาะ
ก็หมด
อืมไปทุกมือแล้วปลูกหน้าน่ะ
ไปที่สองมือสามมือไปสามมือ
แต่ว่าเขามาเขาเห็นเด็กน้อยอยู่นี่ว่าเราแต่ว่าใส่กระแจเฮือนเด็ก
มาใส่กระเจ็บอยู่เฮือนก็บ่ดีเออมีคน รักมีโจรหลายคน
โอ้ ได้ใส่ไว้เนาะ
อืม
แล้วลูก
อันเขาบ่อยู่นี่อันเขา เฮือนผู้นี้ก็ลักไป เป่าหนึ่งอืม
น่ะ
นี่เฮือนนะผู้นี้
อ๋อ แล้วนะลูกกินข้าวน้ำไผ่ซะน่ะเจ้าไปเมื่อมื้อน่ะ
อันเฮาก็ฮอดฮอดเฮาก็บอกกินข้าวเฮาก็ไป
อ๋อแบบมากินข้าวสวยอยู่นี่เนาะ
อืมอืม
อ๋อ
กินเฮาก็
มากินข้าวสวยแล้วก็
เฮาก็ไป
กลับไปเนาะ พอดีมื้อนี้เฮาเครื่องมาตอนหน่อยนึง ไม่มีแก๊สหนึ่ง
อย่างนี้ยำ
แม่นแหละยำๆแล้วก็ ปีนมาทางนี้แม่ เออ แล้วก็เนี่ยขนม เอาไว้ให้ลูกเจ้ากินนะ เอาเด็กน้อยเห็นมักสิแหละเนาะ
ดื้อลูกเขามันก็อยากกินหมด
<laughs> ก็ดีนอนเนาะโอ้ไปทราบนี่ญาติกินขนมกันเที่ยวมาเมื่อนั้นเนาะ นั่นแล้วก็มีมะเขือ มะเขือส่งถุง เฮาก็มีมะเขือกินนะ
เขาก็ซื้อเล็กๆน้อย
เสี่ยวเฮาบ่ปลูกอ่ะ
ๆลูกก็บ่งาม
บ่งามอ่ะ เฮาย่างไปเครือบ่เห็นเนาะต้นมะเขือเห็นแต่มะเขือ มักอันนั้น
นี่เขาปลูกทางนี้บ่งาม
บ่งามอ่ะอืม
อันอยู่ให้ปลูกก็งาม
เอา
เขาก็มีนเขาเข้านำเขาอิ่มเขา
เนี่ยลองเอานี่ปลูกเบิ่งมื้อน่ะเอาแกนมันตาแข็งๆแล้วก็
อันนี้ปลูกก็งามปลูก
ลองปลูกเบิ่งนะ บางทีมันสิงามฮะ แล้วก็แป้งนัว
มื้อนี้เขาก็ว่าจะไปจ้างเนี่ย
คลำดิ
จ้างก็เออจ้างก็ว่ามันค่ำไปจังนั้นเราก็บ่ไปจ้าง
แป้งนัวนี่ไม่ต้องใช้หลายนะ <laughs> ใช้น้อยเอา แล้วก็มีเกลือด้วย ซื้อมาให้เจ้าอนาสะดูเด็กน้อยกับเจ้ากันแหละเพราะว่า เจ้าก็ไปเวียกซุมื้อเนาะ
อืมไปสมือ
ย่านบ่มีอันเวลาสอกคบหากินให้ลูกกันแหละ เนาะ
เขาไปก็อยู่ผู้เดียว
มันแล้วก็มีเกลือสองถุง แล้วก็มีปลากระป๋องนั่น ปลากระป๋องแพ็คแพ็คหนึ่ง แล้วก็มีข้าวสารได้เล็กน้อยครับเอาข้าวสารกัน อ่านี่แล้วก็มีข้าวสารนี่เนาะ เอามาให้ เขากินเขาก็ยังดิ
ยังแต่เป้าหนึ่ง
ยังเปล่าหนึ่งยังข้าวเปลือกมันนะ อืม เอาอันนะพอดีว่าเห็นเจ้ามักไปให้ไปอย่างตลอดนะแล้วก็ดูมันดีเห็ดผักเห็ดนั่นเนาะเขาก็เลยว่าอยากส่งเสริม ซื้อมาให้อันนะพอบรรเทา ความยากความนั่นแหละเพราะว่าเด็กน้อยเนาะเวลาเจ้าไป เฮ็ดเวียกเหตุการณ์แล้วก็ย่านบ่มีอันคบอันกินอะนะซื้อมาให้เป็นมีเป็นปลากระป๋องขนม เล็กๆน้อยๆนะก็บ่หลายแต่ว่าเฮาก็อยากให้แน่ ดีสนับสนุนคนคือเจ้าดูมันดี ก็คือนั่นนี่อัน
บ่เฮ็ดบ่มีไผเฮ็ดเฮากินเนาะ
แม่นแล้วเนาะ
ตัวเองกินตัวเองเนาะ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแต่เจ้ากับลูกแล้วเนาะอยู่นี่เนาะ สามคนเนาะ
มีแต่สามคน
เวลาเจ้าบ่อยู่นี่คนมักมาลักเอ๊ะอันนั้นตอนนั้นมาคือบ่เห็นแต่ฮู้น่ะ
มาเฮา
ตัวมา
บ่อยู่นะเฮานี่ไปอยู่เฮ็ดเฮาอยู่ให้
เออมันมันจกอ่ะ
บ่ไหวอยากมันนอนอยู่ห้อง
อ๋อ
มันจะอ้วกก็บ่สร้างจะอ้วกมาเฮาก็ลัด
อ๋อขังมันอยู่ในดิอ๋อ
มันยันมีจะมีคนรักเรา มันมาเฮาบ่ห้อง
เป็นจังนั้นเดี๋ยวนี้แห่งญาติเนาะสนะคนญาติคนเข้าไปเอ้า
เฮานอนเราก็เอาอันตั้งอันนี้ก็
อัดไว้
อัด
อ๋อ มื้อนี้พักผ่อนเนาะมื้อนี้เนาะเป็นมื้อคลำพร้อมเนาะ โอ้ถ้าว่าซั่นไปจากตลอดเนาะ
เมื่อแถว่าสักอันเชื่อให้ก็ อันมันเจ้าก็บอกเขาไปทางก็พูดทางจะได้เขาก็เมื่อแต่ว่าเขาไป ไปปลูกเขาปลูกนา
นะ เขาสิจ้างไปติ
อืม
ไปทางสวนข้าวโพด
ฉันก็พูดอันโมอยู่ให้เขา
เนาะ
ว่าเขาเสียให้เร็วช่วยมาจากนั้น
อ๋อ
บอกเขาไปซอกคนมาซอกก็ ว่าหญ้าบ่ใหญ่ ไปจากนั้นบ่ทิ
เนาะ ก็คือนั่นนี่อะนะ เครื่องเที่ยวซื้อมามื้อนี้นะเอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางเอื้อยปลายฟ้าอยู่ทางประเทศไทย ทางประเทศไทยเพิ่นส่งเงินมาเพิ่นก็บ่ได้ระบุว่าให้ผู้ใดผู้หนึ่งแต่ว่าเขาก็บิดแบงเอามาส่วนใดส่วนหนึ่งมาซื้อนี่ เอาไว้ให้เจ้ากินเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงยามฝนแล้วก็ช่วงยามเวียกแด้
อืม
เนาะก็เลยว่าเอามาให้เจ้าส่วนว่าข้าวสารนี่แม่น ข้าวของ อ่าแม่สุขวิไสอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นฝากเงินมาไว้นำเฮาให้เฮาซื้อจัดวันเกิดให้เพิ่นตั้งแต่วันที่ วันที่สิบเจ็ดนี่แหละ แล้วเฮาก็แบ่งไว้ให้เจ้าได้นะ นั่นแหละเฮาก็เอามาให้เจ้าในมื้อนี้มีอ่าเกลือมักเพชรแป้งนัวเนาะแล้วก็มีขนมนะให้เจ้าขอบใจเขาได้ขอบใจเพิ่นนะอ่า
ขอบใจเนอะ
<laughs> ก็คือทั้งไอ้ปลายฟ้ากับแม่สุขวิไส อ่าเฮามาในมื้อนี้นะ
อันลูกเขาว่า
พอ
แม่แม่อันไอลี่มาว่าจะนั่นบอกเขา
<laughs>
เขาว่าอันจะบอกจะได้ว่าแม่บ่อยู่แม่ไปจ้างว่าจะนั้น
แม่นแหละแม่นแหละเมื่อนั้นเฮามาเห็นลูกเจ้าลูกเจ้าบอกจังนั้นน่ะว่า ว่าแม่บ่อยู่แต่ว่าเพิ่นเว้า
อันนอนอยู่นี่นี่ฝนตกนี่นี่หมดนอนอยู่นี่
น่ะ
เขาก็มา
แม่นก็มื้อนั้นฝนตกเลยเนาะ
อืม ฝนตกก็แต่ว่า
แม่นเนาะ มื้อนั้นเฮามาฝนกำลังมาป้าโธ่ เด็กน้อยอยู่นี่แต่ว่าก็หลายคนอยู่มื้อตอนเฮามาน่ะมีคนมาตักน้ำได้นะ
เขาก็ป้าโทรอยู่นี่อ่ะบ่ป้าเจ บ่มีน้ำกิน
อืม ก็มื้อนั้นเฮามาก็เห็นนานาเด็กน้อยอยู่นี่แต่ว่าเขาเว้าเป็นภาษาภาษากะมูเฮาเนาะ
อืม
เขาว่าอันแม่เฮาไปจ้างปลูกนาว่าซั่น
<laughs>
แต่ประตูเรือนเห็นล็อกอยู่ประตูเรือนน่ะเราอันจึงถามมากินข้าวอยู่ไสว่าซั่นแต่ว่าเขาบอกมาหยังเราก็บ่เข้าใจปานนั้นที่แท้แม่นตอนสายมันเจ้ามาเนาะ
อืม
อ่าเด็กน้อยป้าเขาลิ้นอยู่นี่เลย
บอกข้างในตะกี้สนาติสนายัดตะกี้นะพ่อเนล่าน้องมือเนี่ยมันตะกลางกวน
อืม บอกอยู่นี่ก็อยู่เนาะอ่าใครแล้ว <laughs> แต่ว่าบอกอยู่นี่บ่อยู่ไปลิ้นทางอื่นมันบ้าเธอเป็นเดือนซอกเนาะ <laughs> อืม
โอ้ยจะเนี่ยก็อยู่ไปให้บอกก็อยู่
เนาะฮะเด็กน้อยมาตักน้ำหลายเนาะมาเป็นแถว <laughs> อันเดี๋ยวนี้เจ้ากินน้ำก็กินน้ำเนี่ย
กินน้ำมัน
น้ำบาดาลเนาะอืมต้มกินดิ
บางก็ต้มบางเทื่อก็กินแล้วนะ
ต้มกินเนาะยังดีมันยังดีต้มสู่ลูกกินเฮากินน้ำดิบมันมาเจ็บท้อง
คือจะนั้น
อืมหนึ่งเจ็บท้องไปโรงหมอเติมยังไง
เป็นจะได้บ่ฮู้นี่รถไฟเอานี่
เป็น
อันบ่ฮอดเจ็ดโมงบ่ฮอดแปดโมงก็บ่มี
อ๋อไฟดับอันนั้นหม้อไฟไฟหมดติ
มาพูดก็บ่มี บ่ฮู้เป็นหยังก็บ่ฮู้เป็นนรถ
อันในเรือนก็ดับอ่ะ
ก็ดับบ่
อืมแต่ฮอดจักโมงเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
เจ็ดโมงก็บ่ฮอด
ฮอดจักโมง
หน่อยหนึงก็หน่อยหนึงก็ดับ
อืม
บ่ดีเป็นจะได้บ่ฮู้ว่า
มันมันโดนแล้วหม้อไฟมันก็เริ่มอันนั้นเนาะบ่เก็บไฟหลายปานใดเป็นเบิ่ง
โดนเนาะ เฮาเฮาซื้อเฟืองนี่เอามีเฟืองก็ใส่เฟือง
ก็ อ่าใช้เพลิงติเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
อืม <clears throat> เฮาก็แนวนั้นแหละซั้นน่ะเฮาก็มาเอาของคบของกินมาให้หน่อยหนึ่งแม้ว่าเห็นเจ้ามักไปให้ไปหยังตลอดหั้นน่ะเนาะดีใจอะ
อืมดีใจ
ดีใจเนาะที่อ่าได้ของคบของกินสู่ลูกสู่เต้าเนาะอืมผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ฮักเจ้าหลายเด้เพิ่นก็ชมเชยเจ้าที่ว่าเจ้าดูมันนี่ดูมันต่อไปนะเฮ็ดให้มันงามๆเฮ็ดปลูกนี่ปลูกนั่นนะปลูกกันคือเจ้าเฮ็ดที่ผ่านมานี่โอเคแล้วแหละปลูกหมากกล้วยปลูกหยังต่างๆหั้นน่ะเพราะว่าอั่นเขาเจ้าก็มักคนสู้ชีวิตนะเห็นเจ้าเฮ็ดเขาก็แฮ่งอยากให้เนาะอืมบ่ซั้นเรากลับก่อนเด้อ
อืมก็ดี
อืม อยู่ดีมีแรงเด้อ <laughs>
อันนี้บ่มี
อืมก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เราก็มาเยี่ยมยามทางนางยัดเนาะแล้วก็ลูกแต่ว่ามื้อนี้หั้นลูกเพิ่นนั่นผู้หนึ่งหั้นไปเก็บปูเก็บหอยเนาะอ่าอีนเนาะเนาะแล้วอ่านางอีนอู้แท้นอนอยู่ในเรือนเนาะพอดีตอนบ่ายๆตอนเด็กน้อยกำลังพักผ่อนแหละเฮามาตอนนี้นะก็เฮาเอาเครื่องจำนวนหน่อยหนึ่งเนาะมามอบให้กับเพิ่น
มีว่าเอาอันเฮาไปมันไปจ้างว่าบ่ต้องไปอันแม่อันไอดีมาสิบ่เห็นเจ้า
ก็ <laughs> อ่า พอดีว่าเฮาก็มานัดตั้งแต่ตอนเช้า <laughs> เนาะก็มามอบให้กับทางนางยัดเพิ่นจำนวนน้อยหนึ่งเนาะแต่ว่าก็อยากช่วยเหลือเพิ่นนั่นแหละเห็นเป็นคนดูมันดีเนาะเฮาก็น่าส่งเสริมหั้นนะก็เลยว่าเอาเงินของทางเอื้อยปลายฟ้าเนาะอ่ามาซื้อเป็นอาหารแห้งแล้วก็เป็นมักเผ็ดเป็นเกลือแป้งนัวเนาะแล้วก็ส่วนข้าวสารก็คือเป็นอ่าเงินของแม่สุขวิชัยเนาะที่เพิ่นส่งมาจากวันเกิดเพิ่นนะเฮาก็บิดแบ่งไปอ่าคนละเล็กคนละน้อยเนาะก็ต้องขอขอบมกขอบใจทางเอื้อยปลายฟ้าแล้วก็แม่สุขวิชัยเนาะอ่าขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอ่าสิ่งที่เพิ่นให้มาในมื้อนี้ก็ขอกลับไปหาตัวทานห้อยเทื่อพันเทื่อเนาะสาธุโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็เอามาตอบมาฝากกันเพียงส่ำนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวลีคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีกับนางยัดเนาะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี
สวัสดี
อ่า